ในนี้เข็มเดิม เป็นเข็มสั้น ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นฐานใหม่ไอ้ฐานที่เขาเคยแก้ไขแต่เอาไม่อยู่ นี่เข็มเข็มเข็ม ข้างในก็เข็มเป็นเข็มสั้นหมดเลย นะฮะตอนนี้เรากดเข็มตัวนี้เรากดไปยี่สิบหกเมตร สี่นิ้ว
มันมันมันไหลลงไปเลย
ฮะ
มันดูดลงไปข้างล่างไหลลงข้างล่างไหล
ไหลได้เดี๋ยวดึงได้
เฮ้ยหลบหลบ
เรื่อย ขา ลงมา เดี๋ยวมันเลย
ไหนขอดูหน่อย
ให้เข็มก็หักให้ได้แล้วก็ตีแค่นี้
นี่นี่เขาหักไหมไม่หักนะ
เอ๊ะตูดมันเป็นอย่างนี้ตรงนี้ตูด
อืม
อ้าวเรามันมันก็ตัดแล้วก็
มีตลับเมตรป่ะ
แต่มันมึงครับ
วัดหน่อยดิ อันนี้เข็มที่เอาขึ้นมา
เห็นไหมโดนไอหกเหลี่ยมเนี่ย
ไม่เอาหกเหลี่ยมนะ
ไม่มี
ทำไมไม่มี
เท่าไหร่
เมตรแปดสิบครับ
หกเหลี่ยมยาวกว่าอีกไม่แปดสิบ
โอ้เมตรแปดสิบพอดีเลย
ครับ แปดสิบขึ้นมาพุทติ้งอีกสองเมตรพอดี
แต่แต่อันนี้อันนี้ก็หัวหัวมันก็หัวมันเลยนะเนี่ย
หัวมันแล้วน่ะ
เออเมตรแปดสิบสุดยอด
ทำไมมีเหล็ก หนึ่งเอา
อืมเข็ม